ของพี่ไทยมาถึงแล้วค่ะ น้องโม
เด้อ
แต่พี่ไทยไปโรงเรียนถ้าพี่ไทยกลับมาพี่ไทยต้องดีใจแน่เลย แท็บเล็ตค่ะ ของเด็กเอาไว้ดูการ์ตูนนะคะ
เปิดก่อนดิ
นี่แล้วก็มีฟิล์ม HD ด้วยฟิล์มตรงนี้ถนัดนะคะโม ได้ของแถมเยอะเลยโมดูดิ ดูดิโมนั่นเธอมันเลยรู้เลย
ไม่ใช่แล้วนั่นกล่องอะไรลูก
เนี่ยเธอชี้อ่ะมัน อะไรอะแตงไทย อะไรอะแตงไทย
ไหนดูดิมีอะไรเปล่า
แตงไทยอะไรอะ
อ้าว กล่องเปล่า พี่ต่ออยู่ให้มันน้องหน่อยข้างบน
เซอร์ไพรส์ดิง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 ของพี่ ของพี่ต่อของพี่กวาได้แล้ว ส่วนของน้องไทยไม่มีอะไรดูเลย
นี่เวลาเปิดนี่นะตรงนี้นะ
แม่ก็เลยชี้ให้ ไหนขอบคุณค่ะยัง
ค่ะค่ะค่ะ มีระบายสีไหมอ่ะอยากเล่น
อย่า
มีดินสอด้วยเธอเอาดินสอให้มัน
ระบาย
เดี๋ยวโหลดแอประบายสีให้
มี Netflix ด้วย
ใช่ มี Netflix ด้วย เดี๋ยวเข้าให้ดู
เฮ้ยมีที่โทรหาด้วยอ่ะ
ใช่ ใส่ซิมได้ด้วย เธอเอาขาตั้งมา มาตั้งให้มันหน่อย เธอเอาขาตั้งมาตั้งให้มันหน่อย
วาดรูปได้
หึอะไร
แตงไทยนี่นะ มุมเด็ก
แล้วมีคีย์บอร์ดด้วยประเด็นระบายสี
เธอ หนึ่งนี่มีขาตั้งด้วย มีคีย์บอร์ดด้วย นี่มีหลายอย่างเลย
แม่เอาที่ตักมาให้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แตงไทยลงมานั่งข้างล่างตรงนี้ อ่ะนี่ แตงไทยจะดูอันไหน
นี่นะ
จะดูอันไหน
อ่าดูดูไหนลองดูมาชาดิ
ลองดูมาช่าอยู่ไหน
ไหนลองจิ้มมาชาดิเอาดินสอจิ้มมาชาดิ
อดิสรจิ้มมาช่าโอ้อดิสรจิ้มมาช่าไหนกดได้นี่หุยมาช่
กดกดเล่นดิ
แม่
า
แม่ตั้งใจรีวิว แม่ตั้งใจรีวิวอันนี้ก่อน
มาช่าอุ้ยดูดิ มาช่า
เออแล้ว
อุ้ยดูดิ จอเต็มจอดู Netflix พี่ต่อก็ยืมของน้องไปดูการ์ตูนญี่ปุ่นที่พี่ต่อชอบได้ด้วย เครื่องนี้เล่นเกมได้ด้วยนะ
แล้วดูทีวี
แบ่งกันเล่นลูก
แบ่งกันเล่นได้ นี่มีขาตั้งนี่นี่ตังไทยทำอย่างนี้ได้ด้วย
พี่ว่าเล่นในโทรศัพท์
นี่เวลาจะพิมพ์ นี่ทำเป็นเหมือนโน้ตบุ๊กแม่เลย เป็นไงทำเป็นพิมพ์ดิ
พี่ไม่ต้อง
พิมพ์เป็นไหม
พี่ไม่ต้องขอยืมของแม่เล่นแล้ว
ใช่ พี่กวางไม่ต้องยืมโน้ตบุ๊กแม่แล้ว นี่พี่กวางยืมโน้ตบุ๊กพี่ไทยเล่นได้ เหมือนโน้ตบุ๊กไหมลูก เหมือนโน้ตบุ๊กไหม
เหมือนเป๊ะเลยค่ะ
มีจอ เหมือนโน้ตบุ๊กนะลูกนะ
เหมือนเป๊ะเลย
เออ มีจอแล้วก็มีคีย์บอร์ดแบบว่าตั้งเล่นโน้ตบุ๊ก
แป๊บนึงพ่อทำนี่ให้ก่อน
ระบายสีอ่ะ
โอเค โอเค